สวัสดีครับ วันนี้ผมขอนำเสนอเรื่องเด็ดดอกไม้สะเทือนถึงดวงดาว ผมเองได้ยินประโยคนี้มานานมาก มีผู้อธิบายถึงทฤษฎีแห่งความไร้ระเบียบ หรือทฤษฎีความอลวน หรือทฤษฎีความโกลาหล หรือว่าปรากฏการณ์นี้ว่า The Butterfly Effect ซึ่งหมายถึงการเปลี่ยนแปลงตัวแปรเล็กน้อย ที่เป็นเงื่อนไขแรกของระบบที่เชื่อมโยงกันเป็นทอดๆ อาจส่งผลต่อตัวแปรขนาดใหญ่ของระบบได้ในที่สุด ซึ่งทฤษฎีดังกล่าวนี้มีผู้ที่อธิบายไว้หลายแห่งโดยคนหลายคน ในทางวิชาการนั้นอาจทำความเข้าใจยาก ดังนั้นผมจึงขออนุญาตสรุปให้พอเข้าใจง่ายๆ และสามารถนำไปพิจารณาเปรียบเทียบหรือปรับใช้ให้เหมาะสมกับการดำรงชีวิตในปัจจุบันให้เกิดประโยชน์สูงสุดดังนี้นะครับ ประโยคที่ว่าเด็ดดอกไม้สะเทือนถึงดวงดาว หมายถึงกระบวนการต่อเนื่องของสรรพสิ่งที่ส่งผลต่อกันเป็นลูกโซ่ ซึ่งเมื่อเราเข้าใจแล้ว จะทำให้เรามีความรอบคอบในการทำสิ่งต่างๆ เพื่อหลีกเลี่ยงผลกระทบที่อาจเกิดขึ้นตามมาในภายหลัง ตัวอย่างเช่น เราไปเที่ยวสถานที่แห่งหนึ่ง เราเดินไปพบดอกไม้ป่าที่สวยแปลกอยู่ดอกหนึ่ง จะด้วยความเห็นแก่ตัวไร้ความรับผิดชอบ หรือจะด้วยความรู้เท่าไม่ถึงการก็แล้วแต่ เราจึงเด็ดดอกไม้ดอกนั้น และบังเอิญดอกไม้ดอกนั้น เป็นดอกสุดท้ายของฤดูกาลที่เต็มไปด้วยน้ำหวาน กระบวนการต่อเนื่องของสรรพสิ่งจึงเกิดขึ้น ผีเสื้อตัวหนึ่ง ต้องการดื่มน้ำหวานจากเกสรดอกไม้เป็นครั้งสุดท้าย ก่อนที่จะบินไปวางไข่ เมื่อผีเสื้อไม่ได้ดื่มน้ำหวาน ก็อดตายและไม่ได้วางไข่ ผีเสื้อไม่ได้วางไข่ ก็ไม่มีหนอนผีเสื้อออกมาหากินใบไม้ แม่นกตัวหนึ่ง ต้องการกินหนอนผีเสื้อเป็นอาหาร ก็จะไม่มีอาหารให้กิน เมื่อแม่นกไม่ได้กินอาหารก็อดตาย ลูกนกที่จะเกิดจากแม่นกตัวนั้นก็ไม่ได้เกิด เมื่อลูกนกไม่ได้เกิด จำนวนนกก็ลดลง ทำให้เหยี่ยวที่อาศัยจับนกเล็กกินเป็นอาหาร ก็ไม่มีอาหารพอเพียง ทำให้ไม่สามารถออกไข่ที่สมบูรณ์ได้ ส่งผลให้ไม่มีลูกเหยี่ยวเกิดขึ้น จำนวนเหยี่ยวก็ลดลง เมื่อจำนวนเหยี่ยวลดลง สัตว์เล็กๆที่เป็นอาหารของเหยี่ยว เช่น นกเล็กๆ หนูป่า หนูนา ก็เพิ่มจำนวนมากขึ้น เมื่อหนูเพิ่มมากขึ้น ก็สร้างความเสียหายแก่พืชไร่ พืชนา ส่งผลให้ผลผลิตของชาวไร่ชาวนาลดลง เพราะถูกทำลาย แล้วก็ส่งผลต่อเนื่องไปเช่นนี้ เรื่อยๆ เรื่อยๆ ไม่มีที่สิ้นสุด นี่เป็นเพียงตัวอย่างที่แสดงให้เห็นถึงผลกระทบที่เกิดขึ้นเพียงชั้นเดียว แต่ในความเป็นจริงแล้ว ผลกระทบจะแผ่กว้างออกไปทุกทิศทุกทาง เมื่อเราโยนก้อนหินลงน้ำจนทำให้เกิดคลื่นน้ำแผ่ขยายออกไปรอบทิศ จากคลื่นเล็กๆ แล้วก็ขยายใหญ่ออกไปเรื่อยๆ นั่นแหละครับ อาจส่งผลกระทบเป็นลูกโซ่กับวงจรชีวิตของสัตว์ ต่อเนื่องไปเป็นทอดๆ มาสู่มนุษย์ แล้วก็แผ่ขยายออกไป จนถึงขนาดทำให้แรงดึงดูดระหว่างโลกและดวงดาวเปลี่ยนแปลงไปได้ ลองฟังอีกสักหนึ่งเหตุการณ์นะครับ บนฟุตบาทริมทาง มีชายผู้หนึ่งกำลังปอกกล้วยกินอย่างอร็ดอร่อย และโยนเปลือกกล้วยลงข้างทาง โดยไม่สนใจโลกไม่สนใจว่าอะไรจะเกิดขึ้น หญิงสูงวัยคนหนึ่งกำลังเดินมาด้วยความรีบร้อน เหยียบเปลือกกล้วย ลื่นล้มหัวฟาดพื้น ในขณะที่มอเตอร์ไซค์รับจ้าง ขี่ผ่านมาพอดีต้องหักหลบเพื่อไม่ให้ชน แต่ก็กลับถูกรถเก๋งที่แล่นสวนทางมาชนเข้าอย่างจัง เอาแค่นี้พอก่อนนะครับ แล้วเราลองมาวิเคราะห์สถานการณ์ที่เกิดขึ้นอย่างละเอียด ชายที่กินกล้วยและโยนเปลือกโดยไม่ระวัง เขาคือชายเร่ร่อนที่ไม่ได้กินอาหารมาเลยหลายวัน ได้กล้วยมาหนึ่งใบจากถังขยะ หญิงสูงวัยที่เหยียบเปลือกกล้วย เป็นคุณยายของเด็กสาวที่กำลังนอนป่วย ในมือกำเศษสตังค์จำนวนหนึ่งที่รีบร้อนไม่ระวัง เพราะว่ากำลังจะไปซื้อยาให้หลาน มอเตอร์ไซค์รับจ้างกับผู้โดยสารที่หลบคุณยาย นั่งรอวินมาทั้งวัน พอมีผู้โดยสารรายแรก ก็ต้องพบกับอุบัติเหตุ รถเก๋งที่ขับสวนมา ชนกับมอเตอร์ไซค์ ใครจะไปรู้ล่ะครับว่าเขากำลังรีบขับรถพาภรรยาใกล้คลอดไปโรงพยาบาล มาถึงตรงนี้ อยากให้ทุกท่านได้ลองพิจารณาถึงเหตุการณ์ที่เป็นผลกระทบ หรือเป็นตัวแปรเล็กๆ ที่สามารถเปลี่ยนแปลงไปสู่เหตุการณ์ใหญ่โตได้ โดยที่เราไม่ได้คาดคิด จะเห็นว่าการกระทำใดๆของเราณเวลาใดเวลาหนึ่ง สถานที่ใดที่หนึ่ง ย่อมส่งผลไปถึงเหตุการณ์ในอนาคตอย่างแน่นอน เมื่อเราคิดพูดทำในสิ่งที่ดี แนวโน้มของผลกระทบที่เกิดขึ้นก็ย่อมเป็นไปในทางที่ดีฉันใด เมื่อเราคิดพูดทำในสิ่งที่ไม่ดี แนวโน้มของผลกระทบย่อมจะเกิดขึ้นในทางที่ไม่ดีฉันนั้น นี่คือหลักธรรมคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่ว่าทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่ว ฉะนั้นแล้ว ไม่ว่าเราจะคิดพูดหรือกระทำสิ่งใดๆ ขอให้มีสติคิดให้รอบคอบรอบด้านกันนะครับ ไม่เช่นนั้นเราจะเป็นต้นเหตุของประโยคที่ว่า เด็ดดอกไม้สะเทือนถึงดวงดาว ท่านผู้ฟังท่านใดมีข้อเสนอแนะคำติชม สามารถแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาได้นะครับ หากถูกใจกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปเรื่องต่อๆไปนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ